พูดไปแต่ อยากให้มิ้ลพูดถึง ลิปสติกที่เราตั้งชื่อหน่อยว่าที่ไปที่มามันยังไงและสีมันพิเศษยังไงบ้างครับผม
ต้องอันนี้ครับโอเคครับ
หน้ามองตกอะมอง
โอเคครับ
เงยหน้า
เป็นไงบ้างกับลิปสติก
ครับผม ก็ ลิปสติกนะครับ Shine Candy Lip Tint มันก็จะมี favorite ของมิ้วหนึ่งสีก็คือจะเป็นสี Sweet Valentine นะครับ สำหรับมิ้วรู้สึกว่า Sweet Valentine เนี่ยสามารถ ทาได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องแบบ อาจจะต้องไม่ไม่ต้องมี makeup ก็ได้อะไรครับ เป็น everyday look ครับผม
อีกความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงตั้งชื่อมันว่าวันไทย
อืม รู้สึกว่าคำว่าวาเลนไทน์มันดูเข้าถึงง่ายนะครับเหมือนแบบว่า มีมีมีทุกปีวันที่ สิบสี่ กุมภาถ้าสมมติว่าใครกำลังหาของขวัญวาเลนไทน์อยู่ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่ง choice ที่ดีนะครับ
สำหรับลิปกับผู้ชายมัน
ใช่ครับ
มันใช้ได้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราแล้ว
อ๋อ ถ้าสำหรับตัวมิ้วเลยอ่ะอย่างแบบเราก็มีแบบไปนู่นไปนี่ออกกล้องบ้างใช่ไหมครับรู้สึกว่าลิปอะมันสำคัญ ใช่ครับเหมือนทำให้แบบหน้าดูมีมิติขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้มิ้วมั่นใจขึ้นด้วยครับ
อืมวิธีการเลือกใช้เหมาะกับริมฝีปากของเรา
อืมถ้าจริงๆอ่ะมิ้วไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้ในการทาอะไรมากแต่มิ้วแค่รู้สึกว่าแค่ทาเนี่ยมิ้วก็รู้สึกว่ามิ้วก็มั่นใจมากขึ้นแล้วครับ
ที่มีฝากว่าถ้าคนสนใจ
ครับ
ทั้งเจ็ดสีต้องมาติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างหกสี
ครับผม ก็ทั้งหกสีนะครับก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee นะครับผม
เป็นไงบ้างไปแฟนมีตมาหลายประเทศแล้ว
อ่าครับผม
รู้จักเป็นไงบ้างได้ไปกับแก๊งพี่ๆเพื่อนๆ
ครับ อ่าแฟนมีสนุกมากครับก็ได้ไปแต่ละที่คือมัน feeling คนละแบบกันเลยครับเหมือนแบบแต่ละที่มันก็จะมีความ ความสนุกต่างกันนะครับอย่างเช่น ล่าสุดที่ไปมาก็คึกคักมากแฟนๆก็เต็มที่มากครับผมก็สนุกครับ
จำได้ไหมครั้งแรกที่เราไปกับแก๊งที่เบฟเป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นเนี่ยเพราะเรา
ครับ
น่าจะเป็นน้องใหม่ที่สุดในแก๊ง
ใช่ครับ จริงๆมุกตื่นเต้นทุกครั้งนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าครั้งแรกเลยอะก็จะมีความ ความประหม่าค่อนข้างเยอะอยู่ครับผมแต่พอได้พวกพี่ๆที่เขาช่วยกันบิวอะครับรู้สึกว่า ทำทุกโชว์ออกมาเต็มที่ครับ
ความเตรียมตัวเตรียมพร้อมมันต้องเตรียมใจไปขนาดไหน ในการไปแฟนมีตแต่ละครั้ง
จริงๆในใจมุกมีอย่างเดียวเลยคืออยากให้แฟนๆที่มาดูสนุกครับผมก็รู้สึกว่าอยาก ให้เขากลับบ้านไปพร้อมกับแบบความทรงจำที่ดีที่มาหาเราอะครับ
อืมแล้วอย่างเราอะความทรงจำที่ไปแต่ละที่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองเล่า
โอ้ จริงๆ การต้อนรับของแต่ละที่มิวก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ได้เติมเต็มความรู้สึกที่ เราอาจจะเหนื่อยมาทั้งปีกับการถ่ายทำเงี้ยครับเหมือนพอได้เจอแฟนๆแล้วก็ มีกำลังใจในการแบบ พัฒนาตัวเองต่อๆไปครับผม
อืมมันต้องเตรียมยังไงบ้างเพราะแต่ละที่ภาษากับวัฒนธรรมมันแตกต่างคนละทวีปเลยนะ
ครับผม ให้พูดจริงๆเลยคืออันหนึ่งเลยเราเรามีล่าม <laughs> ใช่ครับเรามีเรามีล่ามแล้วเราก็
ล่ามด้วยค่ะ
เราก็อาจจะแบบ ไปถาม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 พี่ล่ามนะครับว่าแบบ เออมีคำพูดที่น่ารักน่ารักคอยแนะนำผมไหมอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสิ่งที่ผม เตรียม <laughs> ส่วนส่วนใหญ่ครับ
อืม
ครับ
จริงๆมิ้วเหงาไหมเพราะทุกคนเขามีคู่หมดเลยนะ
อุ้ย
เราเป็นคนที่สิบสามนะ
จริงๆเหงาไหมเหรอครับจริงๆก็ไม่ไม่ได้เหงาขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆมุกก็ตัวติดพี่ๆตลอดอย่าง อย่างแบบถ้าทางโรงแรมที่ไปนอนนะครับมันเป็นห้องเชื่อมกันเขาก็จะเปิดห้องเชื่อมกันใช่ครับ
คือเรานอนคนเดียว
ก็ก็แล้วแต่สลับสลับกันวนนะครับก็คือไม่เคยได้
กองจุ่มเหรอลูก
อะไรนะครับ
กองจุ่มเหรอยังไง
ใช่ครับก็คือไม่ไม่เคยได้ไม่เคยได้แบบอยู่เหงาเลยครับ
ไม่เหงา
เพราะแบบ เขาเปิดห้องให้มันเชื่อมกันหมดเลย
คือคนเดียวไม่เหงาแต่ว่ามี
จริงๆ
partner น่าจะยิ่งไม่เหงากว่า
เออเรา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 ติดใครมากที่สุด
อ๋อ
ในสิบสองคนน่ะ
โห เลือกยากมากเลยอ่ะ
อ่ะเรื่องไม่ติดก็ได้
<laughs>
ไม่ติดยากอ่ะถ้าเรื่องไม่ติดมันน่าจะง่ายกว่า ติดใครที่สุดสนิทใครที่สุด
เอ่อถ้าอย่างช่วงไปทัวร์ก็ ก็อยู่กับพวกพี่เบนซ์พี่พลพี่ไมเคิล
อ่า
ครับผมก็จะเป็นแก๊งที่ ไปแบบ กินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันครับเขาแก๊งนี้เขาตื่นเช้า
อ่า
ครับ
แล้วใครติดสายสุด
สลับกันตื่นสายเลยจริงๆจริงๆมันไม่ได้ตื่นสายครับมันจะเป็น feel แบบว่าเราจะ
ไม่ทัน breakfast นะ
อะไรนะครับ
ใครไม่ทัน breakfast
เยอะเยอะอยู่ครับ
เหลืออยู่ครึ่งเลยนะ
ใช่ครับคนมันเยอะ
เอ่อ
เราก็จะมี จับฉลากกันว่า รอบรอบนี้ใครจะแบบแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าหลังอะไรเงี้ยมันจะเป็นรอบๆจริงๆเขาไม่ได้ตื่นสาย
อ๋อ เออและและในแก๊งสิบสองคนไทยเขาเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ
ใช่
support เราหรือดูแลเรา เขามีประสบการณ์กับการ
อืม
fan meet แบบอะไรเงี้ย
อืมถ้าทั้งจริงๆทุกคนนะครับทุกคนก็คอยแนะนำแต่ละเรื่องครับผม
ด้วยความที่พี่ไม่รู้จักทั้งหมดสิบสองคนหมายถึงว่าไม่ได้สนิทเราเราไปสนิทกับเขาคิดว่าใครเป็นคนไทยที่เป็นเรื่องสุด
ครับ
เป็นไปเรื่อย
เออ
พูดไปเรื่อย
รู้สึกว่าเออแต่นอนแต่เขาก็ยังพูดอยู่ พี่ว่ามันต้องมี
พูดไปเรื่อยเหรอ
จะใช่คนที่พี่คิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ภู ใครใครบ้างรีวิวที่สัมผัสมารู้สึกว่าเออที่นี่เขาดูมี energy แต่พูดในภาษาดีๆแต่ถ้าพูดเลยเออเป็นคนไทย
พูดไปเรื่อยอะครับถ้าพูด
มันมีภาพในหัวพี่รู้หนูต้องเออ
เออมันเหมือนภาพในหัวมาแล้วหัวเราะขนาดนี้
อืม ถ้าอย่างพี่เบนพี่เบนก็จะพูดเก่งครับผมตาม
อ่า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 
อาจจะนิดนึง
ชื่อ
โอเคเนี่ย
ใช่ครับ
พูดเก่งอายุเยอะด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
อะอย่างเอ่อพี่พาเวลก็จะชอบ ชอบชวนคุยบนรถตู้แบบชวนคุยเวลาเรานั่งรถตู้อะไรอย่างเงี้ยก็ชวนคุยครับ
พี่ภูของพี่ล่ะ
พี่ภูพี่ภูบนรถตู้อาจจะนอน
นอน
อาจจะ
ว่าแล้ว
อาจจะยัง
ใช่ครับ
อาจจะยัง อาจจะยัง
จริงๆเราต้องบู๊จริงๆไงเพื่อที่จะรู้สึกว่ามันไม่ออกเพราะว่ามันเดินทางไกลกว่าจะไปถึงแล้วต้อง
ครับ อืม ก็ต้องหลับให้ได้ตอนกลางคืนครับซึ่งก็เป็นเรื่องยากนิดนึง
ซึ่งก็ต้องนั่งห่างนั่งห่างเขาอยู่
<laughs>
ซึ่งได้นอนซึ่งนั่งห่างความเร็วแต่ได้นอนกับเบน
<laughs> ก็น่าจะต้องนอนเยอะๆอะครับ
เออ เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปไปมาเก๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ไปมาเก๊ารอบนี้เหมือน เราเหมือน เรานัดกันแต่งตัวอยู่นะมาเก๊า
อ๋อมีตีมมีตีมอ่ะ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างยังไงบ้างใครเป็นคนเริ่มต้น
น่าจะแอปเปิลลูครับไม่มียังยังยังไม่คอกันกำลังปรึกษากันอยู่ครับผม
จริงๆเรามีนำเสนอมา
ไม่ไม่มีครับ
ส่วนมากนี้จะมาในโทนดำไง
เออใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีมุกเปลี่ยนให้รอดูเลย Airport Look
เออ
จริงๆเรากังวล Airport Look ใครมากที่สุด ที่มาเยอะมาเต็มแล้วก็ไม่บอกเพื่อน
เขาก็เต็มกันทุกคนนะฮะก็เลย
ใครที่มันมาล้นก็ได้อ่ะ ว่าเต็มมันต้องมาล้นที่ว่ามันต้องมี
ล้นเหรอครับ
รู้สึกว่าพี่แค่ขึ้นเครื่องที่มาขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม
ที่เราสัมผัสมาพูดได้พูดได้ไม่เป็นไร
สนใจมากเลยอ่ะ
พูดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปบอกกับแม่ดูได้เดี๋ยวพูดมาก่อน
เออ รู้รู้มา
มีใครใครใครที่รู้สึกแบบโอ้โห
โอ้โหนี่คือคำชมใช่ไหมก็แต่งตัวดีอ่ะต้องตัวดี
พี่ว่ามีเสียงในหัวของหนูอยู่แล้วมิว ที่มาโอ้โหพี่ขนาดนี้เลยครับ พูด มาเลย
Airport Look อ่า
ที่ผ่านมา
ถ้าอย่างอืมอย่างอย่างพี่เบนซ์เขาก็แต่งตัวดี
อ่า
พี่ พี่นัทพี่นัทก็แต่งตัวมีแบบคาดแว่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า accessory เหรอ
ใช้อ c เซสซอรี่เยอะ ครับ
พี่เบนเขาเป็นยังไงพี่เบนเป็นยังไงชุดเขา
เขาจะมาแนวคุณชาย
ดูรวยใช่ไหมก็ดูรวย
เขาคุณชาย ครับ
ใช่ไหมเออแล้วเราอะ เราอยู่ตรงไหน ในสมการนี้
ผม
ต้นกลางปลาย
ผมน่าจะอยู่กลางๆกึ่งกึ่งปลาย
อ่าคืออะไรอีกไป
ไปไปบนหรือไปล่าง
ไป
<laughs> ไป
ไปไหนดี
ไปล่างคือไม่ดีใช่ไหม
ไม่เพราะว่ามีมันจะเป็นเน้นใส่เสื้อดำไงเสื้อกล้ามดำแต่กางเกงยีนดำใช่ไหม
อืม อืม
เออ
ผมเน้นเอาจริงผมเน้นผมเน้นเท่ ร้อนไม่เป็นไรก็
เออ
แต่ข้างหน้าจะ
ใช่
เราจะเปลี่ยนสีไหมนอกจากดำกับ
ได้ครับ
เออนอกจากดำกับเทาจะเป็น สีฉูดฉาดบ้างไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวสีชมพูเลยก็ได้รอบนี้
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วนะ
พูดแล้วนะ
ได้
ปลายปีปลายเดือนแล้วจะไปมาเก๊าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะสีชมพูนะ
ไม่มาพี่ฟ้องสคบนะ
ครับ
เออ ปีหน้าเรามีผลงานอะไรบ้างที่เตรียมตัวไว้
ผลงานนะครับจริงๆ ผลงานก็อาจจะมีไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือจะเป็นผลงานซีรีส์ก็อยากให้ ทุกคนติดตามนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะครับ
อ๋อมีคู่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มีคู่แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
พี่พูดไม่ได้ว่าคู่คนไหนอุ้ย คือเรามีเรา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 จะมีซีรีส์ของเราแล้วที่จะมีไม่เหงาแล้วใช่ไหม
น่าจะไม่เหงา คิดว่าน่าจะไม่ได้มาเหงาเหงาแบบนี้
เออ ไม่ได้ หนูไม่ได้หยุดหายใจดีลูกหนูก็เออ ไม่ได้มาคนเดียวแล้วมาเป็นแบบว่ามีคนคุยด้วยแล้ว
ใช่ครับ
เออ ไม่ต้องมองพี่ เฮ้ยเขาเลยมองไม่เฉย แต่ว่ามีมาแน่นอนคู่เรา
อืมอืมพูดได้ว่าไม่เหงาดีกว่าอ่าครับ
เขาเป็นคนยังไงนะ
ขาวขาว มีผลงานอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ อ่ะให้ฝากผลงานเราเราก็ฝากคู่ของเราที่มาปีหน้า
ก็ปีหน้านะครับสำหรับใครที่ รออยู่ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจให้มิ้ลด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ตค่ะแต่ไหนด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนค่ะ
ก็มีค่ะ
ครับ
ยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอท่าแบบน่ารักคิ้วๆเออคิ้วนิดนึง
มีอะไรจะปล่อยแม่
อ่า แค่แค่พรีเซนเตอร์นิดนึงค่ะ
ไม่มีรีบสิใช่ใช่ เอาจริงๆมีนะอยู่
เออยิ้มมายิ้มมา
นี่
แนบแก้มนิดนึงแนบแก้มนิดนึงก่อนเออน่ารัก หวาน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  หนูต้องเอาเอาลิปตรงที่
มองยาย
ครับ
มันเอาเงามันติดเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะครับ
ก็คุณยายก่อนลูกคุณยายใหม่ก่อนมาคุณยายก่อนนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
คุณพี่ด้านบนคุณพี่ ด้านบนค่ะคุณพี่เป็นยาย
ต่อตรงนี้นะ
เมลขอกล้องพี่หน่อยค่ะ เผื่อยาย
พี่สาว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 
เมลกล้องนี้หน่อยลูก เอาเยอะเอาเยอะๆเปลี่ยนแอคหน่อยเผื่อลูกป้าบ้านลูก
ครับ
โอเคเก่งมากตรงนี้นะลูก
ขอวิดีโอหน่อยนะ
ครับ